สวัสดีครับ โอ้อ้วกเหรอพี่
อะไรวะเออ
มามา
ชื่นใจ
รอพี่มินแป๊บ
มาไงวะมาใหม่เป็กแปลก ปกติเห็นมินมันเล่นแต่ CSGO
หัวร้อนมาดิพี่
<laughs>
อืม
แพ้ยับเลยสี่ตารวด
เอาเหรอ เมื่อกี้ก็เล่นอยู่สองตาก็ชนะนะแต่แรงก็ยังไม่ขึ้นเลยตกเหมือนเดิม
ผมก็ตกลงแม่งก็เซ็งเลย
จากสี่ดาวเหลือสามดาวชีวิต
อืมผมเหลือดาวเดียว
อืม
เห็นไหมพี่แบ็คไอ้บันไดเลื่อนไอ้ฝั่งขาลงแม่งไม่ได้พังแต่แม่งปิด กู
ใช่
ใช่เหรอ
สตรีม
ถูกต้อง
เว้ยแล้วฝั่งขึ้นแม่งไม่เปิดไอ้เวท
กับ
รีพอร์ตแป๊บเดียวเปิดเลย
วันนี้พี่ก็ถามไอ้ท็อปว่าเอ้ยค่าคอมร้านหน้าได้เท่าไหร่มันบอกว่าได้15,000
ใช่มัน
16,000เฉพาะค่าคอมนะเออ ฝั่งกูได้3,000 3,000ค่ารถยังไม่พอ
คือฝั่งเราถ้าเปิดขายได้อยู่แล้ว
อืม ใช่ ลูกค้าก็บ่นอยู่ที่เกียจเดิน อืม
อืม
บางทีแบบเขามีอายุอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเออเขาก็ไม่อยากเดินขึ้นอ่ะ
พี่มินกดเด็
ธรรมดาเหรออ๋อลืมไปว่ามินมันเวอร์ยังไม่ถึง
เชี่ยเบื่อคิงแคนยอนว่ะ
ชอบเลิฟเลิฟ
<laughs> เลิฟ
มันเล่นง่ายอ่ะ อืม
I am with you, and you are with me. And today,
คิงเอ็งต้องเล่นตัวที่แบบว่า
we fight.
โมเมนต์
Are we sure we want to unleash the old me?
โคตรมันบอกเลย
Gonna be a good match. I can feel it in me stash.
This is your champion. Hope you're not afraid to get your hands dirty.
ผมทำงานเงี้ย้แรงว่ะ
โอ ย เสมอปะเนี่ ย
Hold on tight. I never did finish Jump Master training.
แกบัง เรา
เขาหรือเราที่เสมอ
น่าจะเขา
น่าลงว่ะแต่ไม่น่าทัน ไดมอนด์สองสามตัว ชิวๆไป
Land there for a tactical advantage.
แบบ เรามีที่ลงดีกว่านั้นเยอะ
เหลือ12เหลือ9เหลือ6ตีละ
Beauty of a view, eh? Let's rock and roll. Should put down companions.
วู้ไดมอนด์เกลื่อนเลยว่ะ เฮ้ยมันมาไงวะเนี่ย
Cloud here.
เขาอยากลองของว่ะ จัดเด็ก เมื่อพี่อยากผมจัดให้อยู่แล้ว แต่ปืนโคตรกระโหลกโกกากเลย
Beginning ring countdown.
พระเจ้าโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า แวร์ดิสกัน
ผมไม่มีปืนเลย
เสียงลั่นเลย
เจอเหรอ
ไม่เจอ มันลงบ้านนู้น
Enemy over there.
น่าจะฟาร์มมาอยู่อะ
Extra supplies here. Let's fill your pockets, companions.
แต่อย่าได้ไว้ใจมันเด็ดขาด
There is a new kill leader.
Be aware of the new kill leader.
Nemesis here.
ฝั่งผมมันมีแน่นอนเมื่อกี้แม่งปาระเบิด
ตัดเลยอะ
Bless me with sight.
นี่เสียงเท้าลั่นเลยว่ะพี่
ใช่
ไหนสัตว์
นน
พี่มินระวังนะ
Joker over there. Opening fire.
นี่แล้ว
G'day, enemy here.
วู้วู้
Broken enemy shield.
ทำลายไว้รุ่น
อุ้ยกอแตกแล้วพี่มิน นี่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 
Launching me knuckle cluster. Reloading.
ช่วยพี่มินก่อน
เฮ้ย
วู้ตึงเปี้ย
มันอยู่ไหนพี่มินมันอยู่ไหน
Thermite.
อ๋ออยู่ตรง
กล่องมันแตกแล้วอ่ะ
Shooting frag.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปเก็บขาให้
ยิงไวจังวะ
กอแตกกอแตก
Reloading.
ดีไง เพื่อน ล่วงหนึ่ง
That enemy shield. Took out a Joker.
โน่น
Bloody Joker over there. Deploying me knuckle cluster.
ตัวหนึ่ง
Recharging my shields.
แป๊บคายนี่กัน
ทำไมลูกกระสุนจะหมดวะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ผัด กัน ผัดกัน
Mother load. Juicing me
สองตัวนะ
โอ้ย
shield.
บาดาว
เหี้ย
Reloading.
ไม่โฮลิซอนเหรอ
Recharging me shields.
ใช่ใช่โหย
นึกว่าโลบ้าเมื่อกี้
Materials, mateys.
ทำอะไรกันนะ
Deploying me knuckle cluster.
พี่มินเตรียมนะ
Recharging me shields.
เตรียมวิ่งอ่ะไม่ได้เตรียมบวก
เฮ้ยมันชุบกันอยู่พี่
อู้หลังพี่ว่ะบานเลย
อุ้ยโอ้โห เยอะเยอะพี่
ชิบหายเลือดแบบ
เติร์ดเติร์ด
Recharging me shield.
น่ารักจัด
ไม่มีปืน
ว้า
I'm down.
ล้มเลย มัน revive เพื่อนว่ะ
เก็บเก็บเก็บปืนยิงเลยพี่มิน
Joker here.
revive แล้วด้วย
ตายตายหมดเลยเหรอ
ตายหามันแล้วจ้าตอนนี้ <laughs> อยู่นี่
Enemy here.
ระวังดิ
I will not lose you as well. Enemy here. Love.
ได้ยินเสียงคนวิ่งอ่ะ
หาปืนกัน
Juicing me shield.
เอ้าแม่งเอ้ย
แม่งมาโคตรไวบริจ้า
โอ้ปืนปืนอยู่แล้ว
เฮียคนบอด กูรอ แรกอะ
Clown taken down.
นี่
กูรอแรกอะ
พี่แบงค์นี่
Recharging me shields.
แบบ
Hostile close. Heavy ammo here. Forget that.
อยู่ข้างบน
Reloading.
แม่งฉุบเพื่อนด้านด้านเลยเวยเนย
พี่แบ๊มาช่วยผมหน่อย
Joker's shooting at me. Reloading.
โอ้จะตาย
Enemy down.
เฮีย
หน้ามืดแล้ว
มาไงวะ
แอะ
ไม่ยังไม่ตายนะ
I could run circles around you all day.
แม่งไม่ตาย
ทำไม
โดนเติร์ด
ด้วย
Let's go this way.
ไม่มีปืน
Come on, compadre, get up. Come on, come on, come on.
ถ้าไปดูซองเมื่อกี้มันยิงให้
Let's not finish quickly. Where's the fun in that? Each choice changes everything.
Go on, try to stop me.
Introducing your champion.
I'm the jump master. No straying now.
เอาเขียวอ่ะ
Focus. That is how I defeated you.
ฮะ
ไอ้
There's a phase runner over there.
อะไรมัง
I say we take it.
โอ้
ตาย
ตายนะ
ตายแน่นอน
เรา
อยากเล่นบ้านเนี้ย
Let's land here. Enough lambing around. We dropping.
จัดให้ฮะจัดให้
อืม ถ้าตายคนแรกนะ
หนึ่งตี สองตี
สามตี
ไดมอนด์สี่ตี
ลงมาหลัก
Let's explore that way.
สบายสบายพี่สบายสบายทำตัวสบายสบายเพราะว่าเดี๋ยวเล่นใหม่
<laughs>
เดี๋ยวบายเกมมิ่งเงี้ยกู
เออ
ต่อยมันต่อยมัน
เฮ้ยโอ้โหมาไงวะ
โอ้โหเชี่ยกูออกแล้ว
แม่งได้ปืนแล้ว แม่งได้ปืนลูกซองมาได้ปืนลูกซองระวัง5 เมตร5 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 เมตร ต่อย ต่อยมันเอามันดักไว้อยู่ดักไว้อยู่ดักไว้อยู่เอามันดักไว้อยู่ เอาไปให้ตาย
โอ้โหก็แตกแล้วก็แตกแล้วพี่มิน
เบนหลังเบน เบนหลัง เบน
<laughs>
On your feet.
ไอ้เจอ
Lifelines got you.
โคตรโยน
ไปเซฟด้วยเหรอวะ
โคตรโยน
ต่อย ต่อยอย่างเดียวอะ <laughs> ไม่มีปืน
โอ้
เออ
เอาเหรอ
หัวร้อนหัวร้อนไปหัวร้อนกับโดต้ามาหัวร้อนชิบหาย
อ่ะเยี่ยวันนี้มีแต่คนหัวเราะนะ
อืม
แม่งคิดดูดิพี่คิวไป25ตัวจะจบอยู่แล้วเยี่ยโดนสวนไฟเดียวแพ้จบเลยร้อนจัดไปเดียวพูดแม่งเดือดปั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 ดเลยตอนนี้
เรียบร้อยเรียบร้อย
เป็กน่าจะเล่นได้สี่นะจะได้ชวนพี่ไดมาเล่นด้วย
หัวเราะก็เดินอีก
ไประบายอารมณ์กันปะ GTA ปะ GTA ปะ
เอเป็กอยู่พี่
สามคนเนี่ยนะ
ใช่
เฮ้ยขอเล่นเวท
จัดบันเทิงไอ้จีน
ลบทิ้งแล้ว GTA ลบทิ้งแล้วไม่เล่นแล้ว
We've got a
คนเล่น
ยังยัง
job to do, so shift your carcass.
เล่นอยู่
Prepared and ready.
ไม่เล่นแล้วมีคนเล่นลบทิ้ง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเงี้ยจะฟาร์ม GTA แล้ว
Time we introduce these spoiled amateurs to the professionals.
ไม่รู้จะเล่นเลยเล่นโดต้าหัวร้อน
GTA แบบไหน FiveM เหรอ
This is your champion.
ธรรมดาพี่ธรรมดา
เพิ่มไหมธรรมดา
อืม
ไฟเอ็มไฟเอ็ม
I'm currently at the top of my game.
เฮ้ยธรรมดา นี่หว่า
Can't
พี่แบ็คมี GTA ป่ะมีดิ
I'm Jump Master.
ไอดีนี้ไม่มี
Fear not. Boldness One feels most
ใช่เหรอ
อืม
alive when in motion. And I'll confess, under heavy fire.
ไอดีนี้มีแต่เกมหลักๆหมดเลย ไม่ได้ลงว่า GTA หรือว่าเกมแบบแนว Open World ไว้เลย
ผมอยากซื้อ Sekiro มากเลยนะ
ว้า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 วูวูว้าวู
Time we bring the wrath. Magnificent!
เมื่อกี้เล่น CSGO อย่างเดือด
อืม พาดาวขึ้นหน่อยดิพี่
อยากพาอยู่มิ้นท์นั่งมาเล่นเอเปกเนี่ย
อ่ะ
จะหาตัง
ไปจะไปก็ได้
จะหาตังซื้อ
จะไปก็ได้พี่ใดจะได้เล่นด้วย
เออเดี๋ยวจบนี้ค่อยไปก็ได้เพราะว่าคือไม่ให้อะไรคืออุ๊ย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 
ไหนมิ้นจะไปไหน
ฮะ
จะไปไหน
ไปไอ้นี่ไง CSGO พี่ ใดจะได้เล่นด้วย
Found us some materials.
โหพี่ตัวตึงมาเลยนะ
รอแป๊บหนุ่มรอแป๊บ
ตัวตึง ตัวตึง CSGO มาผมไม่ไปได้ไง
I've collected material. Evo shield here.
เกาะ
Level 2.
Heads up. Not all of us are in the ring.
อุ้ยไม่อยากได้แต่ก็ต้องเอาอือหือของมันครบ
ถ้างั้นพี่กด Dota เกมหนึ่งรอนะน่าจะประมาณ20 นาที
โอ้ผมน่าจะจบประมาณ5 นาทีอะ
รอก็ได้วะ
เอเปกเป็นเกมจบไปกดบายอยู่แล้ว
There's a Volt SMG here.
เอ้ากดชิวอีกแล้ว
เอาอย่าติด CSGO อีกแล้ว
ไม่เข้าวอร์มรอเลยวะเอาเรื่องวะ
คน มือ pro player เขาต้อง warm ก่อนเขาต้องไปเข้าแบบ
โอ้ยอยากอวดจังเลย
ยิม
เมนอยากอวดปืนจังเลยครับ
ฮะ
อยากอวดปืนจังเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
นี่อยากอวดปืนจังเลยโทษที
Foe here. Mere child at play.
ไหนลองสลับกันลองแกล้งๆสลับกัน
อืมอืม
เฮ้ยมาตีป๋อหูอยากเล่นว่ะ
เอาเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวเพราะว่าพี่จะเล่นไอ้นั่น
พี่มินเอาเลย
ไม่เอาเล่นไม่เป็น
อ่ะ เขาจัดเอง
พี่จะเล่น Peacekeeper Peacekeeper หาย
กดชิวอีกแล้วแม่งเอ้ย
ไปอีกแล้ว
โอ้โห ใช้ skill โคตรเปลืองเลย
กดชิวอีกแล้วแม่งติด
พี่ว่าออกจากบ้านนี้เถอะนั่นนะ
เดี๋ยวหา Peacekeeper ก่อน
เฮ้ยมีเกาะม่วง
ไม่ อ่ะ
ไปไป
Evo shield here.
เอาเปล่า
Level 3.
เอาเลยเอาเลยพี่แป๊กเอาเลย
มีแล้วได้แล้ว
โอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวขึ้นไปเอา
หา Peacekeeper แป๊บไม่รู้เมื่อกี้ไปโยนทิ้งไว้ไหน เออ Peacekeeper หายอ่ะ
วอร์ม deathmatch รอ
โอเคโอเค
เนี่ยเอาเจอละ
โอ้โหใครเล่นแม็กเอเนจีนะบอกเลยโคตรรวยอ่ะ
ฮะ
เปล่าเปล่า
กดอีกแล้วโอ้
ป่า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  ใครใช้ skill เล่นอีกวะเนี่ย
ก็แค่ไปอาบน้ำเดี๋ยวไปอาบน้ำเสร็จก็ถอดได้แล้ว
New kill leader. Watch for them.
go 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 go
Care package coming in.
โหแม็
กระสุนหาย
Sniper ammunition here.
กเขียวเต็มหมด เลย
เฮ้ย สะดุ้ง
ใครยิงอ่ะ
ผม test ผม
ยิง
test ผม test
อ๋อ test มั่ง test มั่ง
ตกใจ
แต่เสียงจะดังกว่านะว่าเอ้ย test test test
กดอีกแล้ว แม่ง <laughs> กดคิวอีกแล้ว
test
อะไรวะกระสุนลูกซองไม่มีเลยพี่ไม่เลย
พี่มีคนเยอะเลยไปดิ ยิงเล่นแล้วเนี่ย
ใช่อ่ะ
There's shotgun ammo here for those looking.
เก็บมา เต็มเลย
แม็กเดียวก็พอละลูกซอง
ชอบเล่น Peacekeeper มากกว่ามันกระสุนมันกระชับกว่า
Evo shield here, level 2.
เสียงใคร วะ
Extended sniper mag here, level 2.
Energy ammo here.
เฮ้ยเสียงคนนะเนี่ย
There's shotgun ammo here for those looking.
เฮ้ยใช่ใช่ใช่ตรงนี้
Contact with target.
ไปทางพี่แบงค์แล้ว
Reloading.
ล่วงหนึ่ง
That foe has fallen.
สวย สวยสวย
ยิงกันแล้วเหรอ
There's a new kill leader. No need to make a fuss.
แตก
They'll meet me soon enough.
เพื่อนมันอยู่ไหนวะ
Killed an enemy. All's fair in war.
น่าจะยังไม่มา
Good job.
มาแล้วมาแล้ว อยู่แถวหนูน่ะมันไม่ เอาอ่ะ
I'm watching there.
ไปปะล่ะนั้นเอาไป
แป๊บรอแป๊บใจเย็นเดี๋ยวมันดักกระทืบ เรา
Half the squads are gone. Our foes fall swiftly.
ระหว่างนี้ขอฟาร์ม
โอ้โหกระสุนเขียวหมด
กระสุนยัง รอ แร่อยู่
Extended energy mag optics here. Close range.
อะไรวะไอ้ดอก หรือมันไม่รับมาตัวเดียวไม่นี่
An enemy shield.
มีคนเหรอ
ล่วงไปดิ
Reloading.
ล่วงไปดิ
We executed the last foe in that squad.
มีอีกปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตีแตกแล้ว
อะไรวะ
กินหมูแซ่บ
โอ้ไม่มีของเลยพี่
เราไปบ้านใหญ่ดีกว่าบ้านใหญ่น่าจะมีของ อุ้ยเจอตี้หนึ่งนู่น
Pillock there.
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่เห็นเราแล้วนะ พี่เข้านะ
Being shot at.
อุ้ยเยอะเยอะเยอะไปเยอะเยอะไป
Throwing a thermite grenade.
เยอะไปเยอะเลย แป๊บแป๊บแป๊บถอยกัน
Recharging my shields.
ยังไม่ความตาย
พี่แบงค์ถอยก่อนมีมุมมีฝั่งนี้ด้วย
ถอยถอยยาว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 
อุ้ยวัสัน
ถอยยาวเลย
Companions, move here.
มันไล่แน่มันไล่แน่รอเลย
พี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์เดี๋ยว
ฮะ
Recharging my shields.
ผมเพิ่มเลือดให้
ได้ละ
Health drone if you need it.
Smart bullets hunting foes.
สวย
โคตรเท่
มาปะวะไม่มาวะ
มาเอ้ย นิวคาสเซิลนิวคาสเซิล
ไม่มาไม่มา เรานี่ วะ
We should move here.
ระยะใกล้ระยะได้ตึกลูกซองได้เปรียบกว่า
Extended heavy mag here.
อุ้ยเสียงอะไรวะ
Level 3.
โอ้เสียงเพื่อนเราเอง หลอนได้หมดแล้วอะ แถวนี้ไม่มีใครฟาร์มด้วยว่ะ เหลือ มังกรนี่ก็แหกปากจังเลย
เฮ้ย ใครยิงอ่ะ
น่าจะเป็นไอ้มินว่าแล้ว
พี่เองพี่ ไม่รู้ว่ามันปืนไปอันไหนแกเลยลอง test ปืนดู
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอ้
อุ้ยไอ้
Extended sniper
โยโอ้โยโอ้
เหี้ย
Level 4.
โย
ไอ้ฟ้า มึงยิงเหรอเท่อืมอืม
อติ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 
อุ้ยโอ้โหแม่งยิงทะลุเลย
I downed an enemy.
พี่มันชุบให้หน่อยดิ
อะไรอะไร โอ้
โอ้โห
ไปเซโก้ดีกว่า
โอ้ พี
The sun shining bright on.
่
แม่งเอ้ย
ป่ะ
จังหวะดีจัดอะ
ตัดค้างคาชิบหาย
พี่ยิงมันล้มตัวหนึ่งป่ะ
ใช่ใช่ จังหวะนรกเลยไปอะ โตโยต้าอะไร
ไปก่อนฮะ
อะไรวะ
เปล่าเปล่า สตาร์วอลเวอร์ชัน